ไงบ้างสำหรับโปรเจกต์นี้เราสองคนการโต้กลับของซินแส
จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่รู้ว่าได้เล่นนะครับตื่นเต้นมากเพราะว่าด้วยความที่เป็นซีรีส์เรื่องแรกเนาะแล้วก็
ใช่
ตัวบทเนี่ยน่าสนใจมากเรารู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เนื้อเรื่องแบบโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ต้านะครับได้อ่านบทแล้วต้าก็ได้มีไปทำการบ้านมาบ้าง ก็คือการไปดูดวงเปิดไพ่อะไรแบบนี้แล้วก็ฝึกอ่านความหมายของไพ่ครับ
อ่ะในเรื่องไม้เอกรับบทเป็นใครคะลูก
ไม่เอกนะครับรับบทเป็นเพลิงนาทีธรครับเป็นนักจัดรายการผีครับนักจัดรายการวิทยุเรื่องผีครับผมใช่ก็จะแบบมีความแอ๊กแอ๊กกวนๆนิดนึงครับตาม character ที่แบบเป็นผู้จัดรายการเลยครับ
ตัวละครตัวนี้มันยากไหมสำหรับเรา
จะบอกว่าแอบยากพอสมควรครับ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่อายุด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้เมฆเพิ่ง ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าในเรื่องอ่ะคุณเพิงเขาอายุ ยี่สิบแปด แล้วเลยครับ เราก็ไปทำการบ้านมาในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่การผ่านโลกอะไรครับ ถ้าเกิดเราโตไปอายุเท่านั้นเราจะเป็นประมาณไหนอะไรครับ คุณเพิงเขาต้องแบบมีท่าทางแบบไหนวิธีการพูดการสื่อสารอะไรครับใช่
มันมีส่วนไหนที่แบบว่าคล้ายๆตัวเองบ้างไหมตัวละครตัวนี้
ที่คล้ายตัวเองที่สุดก็คือเป็นคนกล้าโลกแบบว่าไม่ค่อยกลัวผีไม่ค่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็สามารถดึงมาใช้ได้บ้าง
ดึงมาใช้ได้บ้างครับ
แต่ยากไหมในการสร้างตัวละครสำหรับเราสำหรับตัวละคร
จะบอกว่ายากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ของเราเนี่ยเรื่องของเราเนี่ยมีเวิร์กช็อปบ่อยครับ ก็เลยแบบเริ่มซึมซับตัวละครแล้วก็เข้าถึงเนื้อเรื่องมากขึ้นเลยครับ เริ่มเข้าถึงตัวเพลิงนาทีมากขึ้นครับ
อ่ะต้าต้ารับบทเป็น
ของต้านะครับรับบทเป็นวินวงศ์สวัสดิ์ครับ ซึ่งวินนะครับเขาก็จะเป็นหมอดูเนาะแบบดูดูไพ่แล้วเขาก็มีแบบว่าเหมือนจิตจิตสัมผัสพิเศษที่สามารถแบบว่าได้กลิ่นวิญญาณหรือว่าความรู้สึกของคนรอบๆตัวได้ครับ
อืม
ยากตัวละครเป็นไงสำหรับต้า
ก็นั่นแหละครับอย่างที่ต้าบอกก็คือต้องทำการบ้านแบบว่าไปดูไพ่ดู character ของหมอดูเนาะว่าแบบเวลาเขาดูดวงเนี่ยเขาแบบมี character ยังไงแล้วเราก็แบบฝึกอ่านความหมายของไพ่แต่ละใบครับ
มันมีตัวต้าอยู่บ้างไหมในตัวละครตัวนี้
ก็มีนะครับเหมือนแบบตอนต้าเด็กๆเนี่ยครับแบบว่าเหมือนที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อแบบเป็นสายมูอะไรแบบนี้ครับก็เหมือนกับอยู่กับความเป็นมูเตลูมาตลอดครับ
งั้นแสดงในเรื่องเราเป็นซินแสสิ
ครับ
<laughs> แล้วซินแสโต้กลับยังไงคะ
<laughs> ก็ต้องรอติดตามดูดีกว่า
อันนี้ต้องรอดูดีกว่าใช่ นี่เราแอบ spoil spoil ผ่านโปสเตอร์ไปแล้วว่าเป็นซินแสอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ใช่
เอาไม่เอกลาว spoil ไอ้เรื่องราวสั้นๆหน่อยดิเส้นเรื่องเป็นยังไงเรื่องนี้
จะบอกว่าตอนตอนก่อนที่จะมาเล่นนะครับ ได้นิยายกลับไปอ่านก่อน จะบอกว่าเนื้อเรื่องนี่แบบโหน่าตื่นเต้นน่าติดตามมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แนวใหม่ใน่
ใช
ซีรีส์วายครับใช่ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีดราม่าหน่อย comedy เยอะหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ฝากด้วยครับเนื้อเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับซินแสวินครับผมใช่ก็เป็นชีวิตของซินแสวิน
ใช่
แต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยอยากรอชมอยากให้รอชมมากกว่าครับ
ใช่ใช่
เราเป็นนักจัดรายการ
ไม่อยาก spoil เยอะใช่ผมเป็นนักจัดรายการผีนะครับขอโทษครับเป็นนักจัดรายการผีที่ต้องมาเจอกับเขาอะไรเงี้ยครับ
ซินแสเขาโต้กลับแรงไหมลูก
เอ่อ
<laughs>
ก็พอสมควรครับรอดูดีกว่า
เป็นนักจัดรายการผีแล้วกลัวผีไหมคะ
ก็ เอาจริงๆไม่กลัวครับหมายถึงว่าเพลิงนาทีเองก็ไม่กลัวไม้เอกเองก็ไม่กลัวครับแต่ว่าเขาจะโต้กลับกันยังไงเนี่ยต้องรอดูในเรื่องจริงๆครับ
อันนี้เป็นการร่วมงานกันเรื่องแรกสำหรับสองคน
ใช่ร่วมงานกันเรื่องแรก
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการทำงานในซีรีส์เรื่องแรกของเราสองคน
ได้ก่อนแล้วกัน
ก็ไม้เอกเป็นคนที่ friendly ครับ
อ่า
น่ารักครับ ก็เห็นครั้งแรกก็ตอนที่เวิร์กช็อปเนาะแบบว่าเขาก็มาจากเชียงใหม่
อ่า อืม
ตอนแรกเราก็ไม่รู้พอแบบได้ยินว่าเขาบินมาทุกครั้งที่เวิร์กช็อปเนี่ยยิ่งตกใจเข้าไปอีกครับ
ใช่ก็ตื่นเต้นครับเจอกันครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยเขินเราแอบเขินเขาแต่
ใช่
อ่า
ว่าพอได้จูนกันบ่อยๆเวิร์กช็อปด้วยกันบ่อยๆเข้าซีนด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับก็เริ่มจูนกันได้มากขึ้นเนาะเหมือนแบบก็เริ่มเข้าถึงตัวละครมากขึ้น
ใช่
ice breaking กันยังไงคะสองคน
โอ้ย
ก็คุยกัน
ใช่
คุยกันตลอดครับผ่านแชทอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็มีไปเที่ยวเนาะ
จริงๆ ใช่จริงๆก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยครับแต่ว่า ถ้าไม่เอกเนี่ยอย่างไม่เอกเรียนอยู่ที่มชนะครับเรียนอยู่ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยช่วงที่ไม่เอกอยู่เชียงใหม่ไม่เอกก็จะทักคุยกับเขาทุกวันครับใช่
ใช่
ส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็
คุยกันทุกวันเนี่ย
เรื่องเรียนนี่แหละครับ
ก็ทุก ใช่จริงๆก็ทุกเรื่องเนาะ
เออทุกเรื่องทุกเรื่อง
แต่หลักๆก็จะห่วงกันเรื่องเรียนเพราะว่าด้วยความที่ต้องบินไปมาอะไรเงี้ยครับเขาก็จะห่วงเราเรื่องเรียน
ใช่ ใช่
อ่า
ครับผม
ซีนไหนที่รู้สึกยากที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้สำหรับเราสอง
ของตา
ซีนไหน
อ่ะอ่ะ
<laughs>
อ่ะเอาไม่เอกไม่เอกไม่เอกหนักใจซีนไหน
ของแม่เอกเหรอ ของแม่เอกอะที่ยากที่สุดอะมันจะเป็นซีนที่ กลัวจะพูดเยอะเราจะ spoil ไปเป็นซีนที่ผาดโผนนิดนึงอะ
เออ อ่าซีผ่านผลคือทำอะไรอ่ะเว้นไว้ก่อน
ใช่อันเนี้ย อันเนี้ยพูดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในซีรีส์อะไรเงี้ยครับใช่กลัวจะ
เออ
spoil เยอะแต่ว่าเป็นซีนที่ผาดโผนละกันไม่รู้สึกว่ายากต้องใช้แบบแรงเยอะอะไรเงี้ยครับทั้งแรงทั้ง
อืม
energy เยอะมากอะไรเงี้ยครับผม
ใช่
ต้าล่ะลูกต้าซีนไหนที่หนักใจ
อย่างของต้าเนี่ย เหมือนจะพูดยังไงดี <laughs> เหมือนแบบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
เออ
อืม
แล้วแบบว่าก็ต้องมีแบบหลายๆคนมาช่วยแบบว่า ให้เราหลุดออกจากตรงนั้น
อืม
อืม
ก็เป็นซีนที่ใช้แรงเยอะมากครับต้องแบบว่าลังกันอยู่นานแล้วก็ถ่ายแบบ
อืม
หลายคัทหลายซีน
เออ
ครับหลายมุม
ตัวละครคู่นี้นานไม่กว่าจะรักกันได้
โห
หรือว่าแต่โต้กลับกันไป
<laughs>
<laughs>
โต้กลับกันมาไม่รักกันสักที
ก็จะบอกว่ากว่าจะรักกันก็โต้กลับกันเยอะอยู่ครับใช่
เออ
ใช่ใช่
โต้กลับกันพอสมควรเลย แต่จะบอกว่าพอรักกันนี่ก็ฟินมากๆอยากให้รอดูครับ
เออ เออ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็เราสองคนเองยังเขินนะครับ
ก็ ใช่ขนาดผมดูเองผมยังแอบฟินเลย
เออ
จริงๆแอบฟินตั้งแต่ teaser วันนี้แล้วอยากฝาก teaser วันนี้เลยครับผม
ใช่
เอ็น ซี เป็นไงฮะต้องถามเรื่องฉาก เอ็น ซี แล้วหลายคนอาจจะลุ้นโอ้ยเอ็น
โอ้ย
ซี ระหว่าง
เอ็น ซี เนี่ยจะบอกว่า ยากเหมือนกันนะเพราะว่าด้วยความที่
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เหมือนเราแบบเวิร์กช็อปกันครั้งแรกครับตอนที่
อืม
เอ็น ซี อะไรเงี้ยรู้สึกว่ายากมากเพราะว่า
ใช่
ด้วยความที่เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วแบบสายตาทุกคู่มองมาที่เราอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นที่ต้องทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นเลยครับแต่ว่าพอผ่านเวิร์กช็อปพอได้แบบจูนกันคุยกันอะไรเงี้ยครับถึง direction ในการที่จะเป็นไปของตัวละครอะไรเงี้ยครับพอเข้าเล่นจริงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไปได้ดีครับ
ใช่ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ใช่ ผ่านไปได้ด้วยดี
ต้าเป็นเขินไหมลูกเขินไหม
เขินครับเพราะอย่างที่ไมค์บอกแหละครับ
เออ เออ
แบบว่า เราทั้งคู่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ครับ
อืม
อืม
ใช่
ใช้เวลานานไหมฉาก
จริงๆ จะบอกว่า เอ็น ซี เนี่ยผ่านง่ายกว่าซีนอื่นๆด้วยซ้ำเราก็เลยรู้สึก
ใช
อุ้ย่ทำไม
ว่า อันเนี้ยแหละมันคือ
ตั้งใจครับตั้งใจ
ไปตามตัวอารมณ์ตัวละคร
<laughs>
ใช
เลยหรือยังไง่
จริงๆ พี่เพิงพาไปครับ <laughs> พี่เพิงพาไป
เออเอาเพิ่งว่าพาไป พาไปถึงไหนคะลูก
ก็
<laughs>
<laughs> อันนี้รอดูดีกว่ารอดูดีกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ
แต่ก็มีหลาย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 เรื่องนะในเรื่องนี้เนาะมีดราม่าด้วยนี่
มีดราม่าด้วย
ใช
มี comedy โอ้โห
่
ครบรสครับ จะบอกว่าเรื่องเนี้ยโหดมันฮานี่คือเรื่องจริง
ใช่
แต่จะบอกว่าในเรื่องอะครับไม่ได้มีแค่เราสองคนยังมีคู่อื่นๆด้วยสำหรับใครที่รออย่างฉาก
ใช่ ใช่
เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยครับ จะบอกว่าไม่ได้มีแค่คู่เรานะ
ใช
เอามีหลายคู่ด้วยเห่ รอ
มีหลายคู่เลย แต่ว่าอันนี้ต้องรอลุ้นว่าคู่ไหนดีกว่า
ใช่ครับ
มันมันมีปมดราม่าอยู่ด้วยตัวละคร
มีปมดราม่าอาจจะเป็นตัวของเขามากกว่า
เอาเรามีไหมของเราไม่เอกมีไหมไม่เอกมีไหมตัวละครมีดราม่าไหม
เรามีเรามีปมของเรา แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาดราม่าเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็สุดท้ายก็โดนโต้กลับกันไปโต้กลับกันมา
ซินแสซินแสมีปมไหม
อย่างของซินแสเนี่ยก็เหมือนต้องแบบว่าเอาชนะ
<laughs> อย่าเพิ่ง
อะไรสักอย่าง <laughs> เพื่อ
อ่า อ่า
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยซินแสแบบอยู่ในช่วงเบญจเพส
อ่า
ก็ต้องแบบข้ามผ่านวัยเบญจเพสไปให้ได้
เป็นเล่น
อ่า
ประมาณนั้น
กับเรื่องของความเชื่ออะไรครับ
ใช
เรื่องของเบญ่จเพสเรื่องของดวงอะไรเงี้ยครับ
โอเคสุดท้ายงั้นฝากที่เรื่องนี้ค่ะ
ครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามพวกเราในซีรีส์เรื่องการโต้กลับของซินแสด้วยนะครับ
ครับ ก็เริ่ม on air วันแรกนะครับ ทางช่อง สาม นะครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับทุกๆวันจันทร์สี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ ฝากด้วยนะครับ พี่ๆขอบคุณครับ
เอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ